ลังหนึ่งนะครับ คูณอยู่กับเวกเตอร์ j ตัวนี้ diff t กำลังสี่ก็ดึงสี่ลงมานะครับ แล้วก็ t ก็เหลือกำลังสามลดไปหนึ่งนะ แล้วสี่คูณสองก็เป็นแปดก็เป็นแปด t กำลัง สาม k ครับ ตัวอย่าง หนึ่งจุดเจ็ด ก็จะเป็นการหาอนุพันธ์ของเวกเตอร์นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดเวกเตอร์เป็นเวกเตอร์ a นะครับ เท่ากับ สี่ ที ไอ ลบ เจ็ด ที กำลัง สอง เจ แล้วก็ สอง ที กำลัง สี่ เค นะครับ แล้วก็มีเวกเตอร์ b อีกเวกเตอร์หนึ่งลบ สาม ไอ บวกกับ ห้า ที กำลัง สาม เจ บวกกับ สอง ที เค ครับ สิ่งที่เขาต้องการให้คุณหาปรากฏว่าประกอบด้วยข้อหนึ่งครับ ให้คุณ diff เวกเตอร์ a ครับ เทียบกับตัวแปร t นะ เพราะว่าเวกเตอร์พวกนี้เป็นตัวแปรเดียวก็คือตัวแปร t แล้วก็ diff เวกเตอร์ b ครับ จากนั้นข้อสองนะ ให้คุณเอาเวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b บวกกันให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ diff ส่วนข้อสามให้คุณ dot เวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b แล้ว diff ส่วนข้อสี่ให้คุณ cross เวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b แล้ว diff อ่า เห็นไหม diff อย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตะลุย diff ให้คุณดูนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นคณิตศาสตร์กันเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ผมทำให้ดูเลยแล้วกัน เริ่มต้นลอกเวกเตอร์ a มาก่อน เวกเตอร์ a ของเราก็คือ สี่ ที ไอ แล้วก็ลบ เจ็ด ที กำลัง สอง เจ แล้วก็บวกกับ สอง ที กำลัง สี่ เค แบบนี้นะครับ แล้วก็เวกเตอร์ b ลอกมาก่อน เดี๋ยวผมจะได้ไม่ต้องไปนั่งขึ้นไปข้างบนนะ เวกเตอร์ b ก็จะเป็นลบ สาม ไอ แล้วก็บวกด้วย ห้า ที กำลัง สาม เจ แล้วก็บวกด้วย สอง ที คูณอยู่กับเวกเตอร์ k นะครับ โอเค ตามนี้ จากนั้นก็เริ่มต้นกันเลย ข้อหนึ่ง สิ่งที่โจทย์ต้องการให้คุณหาอันที่หนึ่งครับ ให้คุณ diff อย่างนี้ diff อะไรครับ diff เวกเตอร์ a ซึ่งอยู่ในฟังก์ชันของตัวแปร t นะครับ ก็คือให้คุณ diff แบบนี้ เวกเตอร์ a คืออะไร ก็คือก้อนนี้ ลอกมาเลยครับ แล้วก็ สอง ที กำลัง สี่ เค จากนั้นก็อย่างที่เราได้ข้อสรุปมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าการกระทำของการ diff สามารถกระจายเข้าไปที่ส่วนประกอบได้ เพราะฉะนั้นผมกระจาย diff ให้เลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ตัวแรก diff สี่ ที ครับ diff t กำลังหนึ่งก็ดึงหนึ่งลงมา แล้วก็กลายเป็น t กำลังศูนย์ก็คือเลขหนึ่ง diff สี่ ที ก็ได้เท่ากับสี่เฉยๆนะครับ ตรงนี้ต้องฝึกทักษะการ diff มาจากวิชาแคลเอ่อวิชาคณิตศาสตร์หรือแคลคูลัสมาก่อนนะ อันนี้ผมสรุปแล้วก็ทำให้ดูเฉยๆ diff ตัวนี้นะครับ ก็ diff t กำลังสองก็ได้เท่ากับเอาสองลงมานะครับ แล้วก็เหลือ t กำลังหนึ่ง สองลงมาก็เจ็ดคูณสองก็เป็นสิบสี่งั้นจะเป็นลบสิบสี่ แล้วก็คูณกับ t กำลังหนึ่งนะครับ คูณอยู่กับเวกเตอร์ j ตัวนี้ diff t กำลังสี่ก็ดึงสี่ลงมานะครับ แล้วก็ t ก็เหลือกำลังสามลดไปหนึ่งนะ แล้วสี่คูณสองก็เป็นแปดก็เป็นแปด t กำลัง สาม เค ครับ เรียบร้อย นะครับ ตัวที่หนึ่งเรียบร้อย ตัวที่สองครับ เราก็จะทำการ diff เวกเตอร์ b นะครับ ก็เหมือนเดิม เครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายแสดงถึงการกระทำนะ ก็จะเวกเตอร์ b ก็ใส่ไปเลยครับ ลบ สาม ไอ บวกด้วย ห้า ที กำลัง สาม เจ บวกด้วย สอง ที แล้วก็เวกเตอร์ k ครับ ทำนองเดียวกับเวกเตอร์ a ครับ ตัว diff ตัวนี้สามารถกระจายเข้าไปในส่วนประกอบของเวกเตอร์แต่ละแนวได้ ก็ diff ตัวนี้ก่อนเลย diff ลบสามเป็นค่าคงตัวก็ได้ศูนย์ ตัวแรกก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์ i อย่างนี้ก็ได้ diff ตัวที่สอง diff t กำลังสามก็เอาสามลงมา แล้วก็เหลือ t กำลังสอง สามลงมาก็เป็นห้าคูณสามก็เป็น สิบห้า t กำลังสองนะครับ อันนี้คือส่วนของเวกเตอร์ j ตัวสุดท้าย diff สอง t ตัวนี้ t กำลังหนึ่งก็เอาหนึ่งลงมา ก็เป็นสองคูณหนึ่ง t ก็เหลือกำลังศูนย์ก็คือเลขหนึ่งเพราะงั้นก็เป็นสองคูณหนึ่งก็ได้สองนะครับ คิดตามทันนะ เพื่อความรวดเร็วตัวนี้ ศูนย์ i นี่ก็ไม่ต้องเขียน เอาออกเลย แล้วก็จะได้ออกมาว่าเอาเครื่องหมายลบขยับมานิดนึงจะได้ไม่ต้องเขียนเยอะนะครับ ได้แล้ว อันนี้ก็คือ diff vector b ครับ สรุปก็คือได้คำตอบออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับ diff vector a กับ diff vector b ครับ คือผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาเนี่ยอยู่ในรูปของเวกเตอร์หนึ่งหน่วย i j k นะครับ ถ้าอยากจะรู้ขนาดเท่าไหร่คุณก็เอาเหมือนเดิมนะพีทาโกรัสสองครั้ง ตรงนี้กำลังสองบวกตัวนี้กำลังสองบวกตัวนี้กำลังสองถอนรากอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างก็จะเป็น basic ตามนี้หมดนะครับ โอเคสำหรับข้อหนึ่งก็สั้นๆ ง่ายๆแบบนี้ ต่อไปที่ข้อสองเลยครับ ข้อสองสำหรับข้อสองเนี่ยสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ โจทย์ต้องการให้คุณหาเวกเตอร์ A บวกกับเวกเตอร์ B ได้เท่าไหร่ แล้วให้คุณ diff ครับ ได้เท่าไหร่ก็คือแบบนี้นะ เราให้คุณ diff เห็นไหมครับ ทีนี้เนื่องจากว่าผมอ่ะมีมันมีคุณสมบัติอยู่แล้วผม diff เวกเตอร์ A กับ diff เวกเตอร์ B ไปแล้วนะ เราก็เลยขี้เกียจนะ ก็เลยเอาไอ้เครื่องหมาย diff เนี่ยซึ่งกระจายเข้าไปในการบวกของเวกเตอร์ได้นะครับ ก็กระจายออกมาเป็นแบบนี้ คือให้ diff เวกเตอร์ A ก่อนได้เท่าไหร่ แล้วก็ diff เวกเตอร์ B ได้เท่าไหร่ แล้วจากนั้นก็เอามาบวกกัน ตรงนี้บวกตรงนี้ก็บวก อย่างนี้นะ เราบอกว่าตัวเนี้ยเราหามาแล้วคือก้อนข้างบน แล้วก็ตัวนี้ก็หามาแล้วคือก้อนนี้ เพราะงั้นจะได้ไม่ต้องมานั่ง diff นะ ก็แค่เอาผลลัพธ์ตรงนี้มาบวกกัน ใส่ได้เลยครับ ผลลัพธ์ของการ diff เวกเตอร์ A ก็คือก้อนนี้นะครับ ผมใส่วงเล็บให้ดูก็ได้ สี่ ไอ ลบ สิบสี่ ที เจ บวก แปด ที กำลัง สาม เค นะครับ ก็จะเป็น สี่ ไอ แล้วก็ลบ สิบสี่ ที เจ บวกด้วย แปด ที กำลัง สาม เค นะครับ เครื่องหมายบวกมีอยู่แล้ว ตัวต่อไปคือตัวนี้ก็คือก้อนนี้นะครับ ก็จะเป็น สิบห้า ที กำลัง สอง เจ บวกด้วย สอง เค จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการบวกเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะบวกเวกเตอร์ได้แบบพีชคณิตโดยเอาส่วนประกอบเดียวกัน ส่วนประกอบตามแนวแกนเดียวกันรวมกัน คุณจะเห็นได้ว่าส่วนของ i ไม่มีนะ มี i ตัวเดียวก็คือได้ สี่ ไอ ไม่ต้องอะไรกับใครนะครับ ส่วนของเวกเตอร์ j ก็จะมีตรงนี้ลบ สิบสี่ t บวกด้วย สิบห้า t กำลังสอง ผมขอเอาตัวบวกไว้ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ สิบห้า t กำลังสอง แล้วก็ลบ สิบสี่ t นี่คือรวมกันเรียบร้อยนะ จะได้ออกมาเป็นตัวเลขตัวหนึ่งต้องวงเล็บเอาไว้นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้มันติดอยู่รูปตัวแปร แล้วก็บวกกันกับเวกเตอร์ j เห็นไหมครับ แบบนี้นะ ตัวสุดท้ายเวกเตอร์ k ครับ ก็จะมี แปด t กำลังสามบวกด้วย สอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ออกมาเป็น แปด t กำลังสามบวก สอง บวกได้เลย แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นออกมาเป็นค่าค่าหนึ่ง คุณต้องวงเล็บไว้อย่างนี้นะ แล้วก็คูณอยู่กับเวกเตอร์ k ครับ แล้วก็เอามาบวกกัน เรียบร้อย นี่ก็คือคำตอบที่เราได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คดูหน่อยว่าผมเขียนอะไรไม่ผิด โอเคครับ ไม่ผิด เรียบร้อยนะ ข้อสาม เอ่อ ข้อสองนะครับ ต่อไปก็ข้อสาม ข้อสาม ก็ทำนองเดียวกันครับ เขาบอกว่าเขามีเวกเตอร์ A แล้วให้มา dot กับเวกเตอร์ B ครับ ได้เท่าไหร่แล้วให้คุณ diff ครับ แบบนี้ อ่า นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ แต่ว่า แต่ว่าเรามีคุณสมบัตินะครับ ก็คือตัว diff เนี่ยกระจายเข้ามา diff ทีละตัวได้นะครับ คือ diff เวกเตอร์ A ก่อน แล้วก็มา dot กับเวกเตอร์ B แล้วก็สลับมา diff เวกเตอร์ B บ้างนะ นี่ diff เวกเตอร์ B นะครับ แล้วก็ dot กับเวกเตอร์ A ก็จะได้ออกมาเป็นสองก้อนแบบนี้ แล้วก็มาบวกกัน ทีนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าไอ้สมบัติทางด้านขวาเนี่ย คุณต้อง diff สอง เอ้ย คุณต้อง dot สองหนนะ ต้องหาผลคูณเชิงสเกลาสองหน แต่ด้านซ้ายเนี่ยหนเดียว เพราะงั้นผมก็ขี้เกียจครับ ไม่อยากจะมาทำด้านขวา เพราะงั้นผมทำตามนี้นะครับ คือเอาเวกเตอร์ A มา dot กับเวกเตอร์ B ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อย diff แบบนี้ดีกว่า ขี้เกียจทำหลายขั้นตอน งั้นก็เริ่มลุยกันตามนี้นะครับ เวกเตอร์ A แล้วก็ dot กับเวกเตอร์ B ครับ dot ทำยังไงเอ่ย เราสามารถคำนวณได้อยู่แล้วนะ ว่าเวกเตอร์ A ก็เขียนอยู่รูปของเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ijk อยู่แล้วก็คือ สี่ ที ไอ ลบ เจ็ด ที กำลัง สอง j บวกด้วย สอง ที กำลัง สี่ เค อันนี้คุณดูหนังสือนะครับ ตัวข้อมูลมันถูกเลื่อนหายไปแล้ว แล้วก็ dot นะ เวกเตอร์ B ก็คือลบ สาม ไอ บวกกับ ห้า ที กำลัง สาม หรือเปล่า j นะครับ แล้วก็บวกด้วย สอง ที เค เห็นไหมครับ แบบนี้นะเอ่อโอเคผมเช็คตัวเลขนิดนึง ผมมีโจทย์วางอยู่โอเคนะครับจากนั้น dot เวกเตอร์ทำยังไงเราเรียนมาแล้วนะครับสำหรับการ dot เวกเตอร์เมื่อเวกเตอร์เขียนในรูปของเวกเตอร์ในหน่วย i j k นะครับก็คือให้คุณเอาหน้า i dot เอาหน้า i คูณกันก็คือ สี่ ที คูณกับตัวนี้หน้า j คูณกันหน้า k คูณกันแล้วก็บวกกันจำได้นะงั้นเอา สี่ ที คูณกับอะไรลบสามก็ได้เท่ากับลบ สิบสอง ที ต้องคูณเลขเก่งๆนะครับ basic พวกนี้ต้องทำได้นะจากนั้นก็อันนี้คือก้อนหนึ่งเขียนชัดๆอย่างนี้ก็ได้ตัวต่อไปก็หน้า j นะครับลบ เจ็ด ที กำลังสองกับ ห้า ที กำลังสามได้เท่าไหร่ลบเจ็ดคูณห้าลบสาม ห้านะ t กำลังสองกับ t กำลังสามก็เป็น t กำลังห้าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลบ สามสิบห้า t กำลังห้า นี่ก้อนที่สองก้อนที่สาม สอง ที กำลังสี่กับ สอง ที นะครับสอง สองก็เป็นสี่ ที กำลังสี่กับ t กำลังหนึ่งก็เป็น t กำลังห้าก็จะเป็น สอง ที กำลังห้าอันนี้ก้อนที่สาม แล้วก็บวกกันจำได้นะ จากนั้นเราก็เขียนรวมกันได้นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้รวมกับใครเป็นตัว t ตัวเดียวก็อย่างนี้นะครับแต่ตัวนี้รวมกันได้นะนี่ t กำลังห้านี่ t กำลังห้านี่ลบสามสิบห้าแล้วมาบวกอีกสองก็จะเหลือลบ สามสิบอ่ะอ่ะโถผมคิดเลขผิดนะครับสอง สอง สี่นะครับดีว่า ผมมีโพยอยู่นะครับงั้นตัวนี้ลบสามสิบห้าบวกกันหนึ่งก็จะเป็นลบสามสิบเอ็ดนะครับก็จะได้ออกมาเดี๋ยวนะครับ ลบสามสิบเอ็ด t กำลังห้า เรียบร้อยตัวนี้ได้ dot มาเรียบร้อยครับ ยังไม่จบนะ dot มาเรียบร้อยปุ๊บยังไม่จบเพราะโจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์ต้องการให้คุณ diff คุณ dot มาได้เท่าไหร่แล้วคุณต้องมา diff ด้วย นะครับเพราะงั้นตรงนี้คือผลนะครับคุณต้องมา diff ก้อนนี้ก็คือก้อนนี้นะผมเขียนไล่มาให้ดูเลย ทำไปเรื่อยครับ ตรงนี้ diff คุณเรียนมาแล้วม.ปลายนะครับ diff เลย diff ลบ สิบสอง ที เทียบกับตัวแปร t ก็ได้เท่าไหร่ ได้ลบสิบสองนะครับ diff ตัวนี้ลบ สามสิบเอ็ด ที กำลังห้าก็ห้าลงมานะก็จะเป็นสามสิบเอ็ดคูณห้าก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตัวนี้ t กำลังห้าก็ลดไปหนึ่งแล้ว t กำลังสี่ก็จะเป็นติดลบนะครับมีเครื่องหมายลบอยู่ลบหนึ่งร้อยห้าสิบห้า t กำลังสี่เรียบร้อยครับผม ขี้เกียจเขียนลอกมาแล้วกันก็คืออันนี้คือคำตอบของเราครับ ยาวเหยียด อันนี้คือข้อสามมาลุยกันต่อข้อสี่ครับ ข้อสี่สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับให้คุณ diff ครับ ความหมายก็คืออ่ะอย่าพึ่ง สำหรับข้อสี่นะก็คือเขาต้องการให้คุณเอาเวกเตอร์ A ครับ cross กับเวกเตอร์ B ให้เรียบร้อย ได้เท่าไหร่ยังไม่เสร็จนะให้คุณ diff อีก งั้นพวกนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่มีลำดับก็เหมือนเดิมครับตรงนี้เรามีคุณสมบัติที่สามารถที่กระจายการ diff เข้ามาได้ก็คือ diff ทีละเวกเตอร์ อันนี้ diff เวกเตอร์ A แล้วก็มา cross กับเวกเตอร์ B ตัวที่ไม่ได้ diff แล้วก็อีกอันนึงก็คือมาสลับมา diff ที่เวกเตอร์ B บ้าง แล้วค่อยเอามา cross กับเวกเตอร์ A แบบนี้นะครับ อันนี้คือ diff เวกเตอร์ B แล้วมา cross กับเวกเตอร์ A สองก้อนนี้ได้เท่าไหร่แล้วมาบวกกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทางด้านขวาเนี่ยผมไม่ทำหรอก เพราะว่ามัน cross สองหนนะ ทางด้านซ้าย cross แค่หนเดียว cross หนหนึ่งก็แย่แล้ว ถ้า cross สองหนนี่ผมหนักแน่นอน เพราะงั้นผมจะทำตามด้านซ้ายนะครับ ก็คือเอา A เวกเตอร์ A cross กับเวกเตอร์ B ให้เรียบร้อย ได้เท่าไหร่แล้วทำการ diff นะครับ โอเค เออเหนื่อย อ่ะ ลุยกันนะครับ ทำให้คุณดูหนเดียว อย่างนี้นะครับ เวกเตอร์ A cross เวกเตอร์ B เราก็จะใช้วิธีการหาโดยการหา determinant ของเมทเอ่อของ matrix นะครับ ที่เราใช้ส่วนประกอบของเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B มาเขียนเป็นเมทริกซ์สามคูณสามนะครับ คุณก็ดูตามโจทย์เลย อันนี้ส่วนประกอบตามแนวแกน x ของเวกเตอร์ A นะ ก็เป็น สี่ ที แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลบ เจ็ด ที กำลังสอง ตัวสุดท้ายก็จะเป็น สอง ที กำลังสี่ ส่วนประกอบของเวกเตอร์ B นะครับ ก็จะเป็นลบสาม แล้วก็จะเป็น ห้า ที กำลังสาม แล้วก็ สอง ที นะครับ จากนั้นให้คุณหา determinant ครับ ในการหา determinant ก็เอา สอง คอลัมน์นี้มาเขียนต่อเพิ่ม ก็จะเป็นส่วนของเวกเตอร์ i แล้วก็ส่วนของเวกเตอร์ j ลายมือชักจะไม่ไหวแล้วครับ เมื่อยมาก จากนั้นก็ลุยเลยนะครับ คูณลง คูณเลยนะครับ ลบเจ็ด สอง เป็นลบสิบสี่ t กำลังสองกับ t หนึ่งก็เป็น t กำลังสาม ก็จะเป็นลบสิบสี่ t กำลังสาม เป็นส่วนของเวกเตอร์ i นะครับ ตัวต่อไป ลบสามกับสองเป็นลบหกนะ แล้วก็ t กำลังสี่ ลบหก t กำลังสี่กับเวกเตอร์ j นะครับ ตัวต่อไป สี่ ห้า ยี่สิบ t กำลังหนึ่ง t กำลังสาม เป็น t กำลังสี่ ก็จะเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ t กำลังสี่ของเวกเตอร์ k แล้วก็มาคูณขึ้นกันบ้างครับ ลบสาม ลบเจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ t กำลังสอง เวกเตอร์ k นะครับ ยี่สิบเอ็ด t กำลังสอง เวกเตอร์ k ตัวต่อไป ห้า กับสอง เป็น สิบ t กำลังสาม กับ t กำลังสี่ เป็น t กำลังเจ็ด ก็จะกลายเป็น สิบ t กำลังเจ็ด ในส่วนของเวกเตอร์ i นะครับ และตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็บวกกันนะ ใส่เครื่องหมายบวกไปเลยแล้วกัน สอง กับสี่ เป็น แปด t กับ t เป็น t กำลังสอง ก็จะเป็น แปด t กำลังสอง ในส่วนของเวกเตอร์ j นะครับ แล้วก็บวกกัน จากนั้นก็มาขั้นตอนของการหาผลลัพธ์นะครับ ก็คือเอาคูณลง ลบ สิบสี่ t กำลัง สาม i ลบ หก t กำลัง สี่ j แล้วก็บวก ยี่สิบ t กำลัง สี่ k อันนี้คือผลรวมของคูณลงเครื่องหมายลบมีอยู่แล้ว แล้วก็ผลรวมของการคูณขึ้นนะครับ ก็ต้องใส่วงเล็บเอาไว้ แล้วก็ลอกมาเลย ลอกเลยนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการรวมกันของเวกเตอร์ ซึ่งอยู่ในรูปของเวกเตอร์ส่วนประกอบ i j k นะครับ เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย i j k เพราะงั้นผมก็เอาหน้า i รวมกัน หน้า j รวมกัน หน้า k รวมกันนะครับ รวมกันเลยนะ เอาหน้า i ก่อน ดูหน้า i นะครับ ลบ สิบสี่ t กำลังสาม เครื่องหมายลบมีอยู่แล้วนะ i อยู่ไหน ตัวนี้เป็นลบอีก สิบ t กำลังเจ็ด เพราะงั้นมันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ลบ สิบสี่ t กำลังสาม ลบอีก สิบ t กำลังเจ็ด นี่คือส่วนของเวกเตอร์ i ครับ โอเค ขอขยับขึ้นไปนิดหนึ่ง จากนั้นส่วนของเวกเตอร์ j นะครับ ดูตามนะ ลบ หก t กำลังสี่ ลบเวกเตอร์ j อยู่ไหน แปด t กำลังสอง ก็เขียนได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ ลบ หก t กำลังสี่ ลบอีก แปด t กำลังสอง นี่คือส่วนของเวกเตอร์ j สุดท้ายครับ เวกเตอร์ k นะ ยี่สิบ t กำลังสี่ ลบ ยี่สิบเอ็ด t กำลังสอง พวกนี้เราจัดรูปไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็น t กำลังสี่กับ t กำลังสองเนี่ย เราก็เขียนลงไปแบบนี้เลย โอเค ทั้งหมดนี้ก็เอามาบวกกัน เห็นไหมครับ ส่วนประกอบเราก็สามารถเขียนได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ตรงส่วนนี้เนี่ย เอ่อ เราติดไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เราค่อยมาจัดรูปตอนสุดท้ายทีเดียวเลย ก็ติดไว้แบบนี้ แล้วตัวนี้ก็คือได้ก็คือเวกเตอร์ A cross กับเวกเตอร์ B นะครับ จากนั้นยังไม่จบอ่ะ เขาต้องการให้คุณ diff อีกครับ คือความหมายก็คือว่าคุณหาตัวนี้ได้เท่าไหร่ คุณต้องเอามา diff ครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง diff ก้อนนี้เห็นไหมก้อนนี้คือผลลัพธ์ ทีนี้ก้อนนี้มันอยู่ในรูปของเวกเตอร์หนึ่งหน่วย i j k ไอตัว diff เนี่ยสามารถกระจายมาที่ส่วนประกอบตามแนวแกน x แกน y แล้วก็แกน z ต่างหากได้เลย เพราะฉะนั้นเพื่อความรวดเร็วผม diff เลยแล้วกันนะขี้เกียจมานั่งลอกตัวนี้นะ diff ตัวนี้เลยครับ diff ตัวนี้ก็คือตัวนี้จะรูปการลบกัน diff ตัวนี้ก็คือ diff ทีละตัวนะครับ ตัวนี้ t กำลังสามก็สามลงมา สิบสี่คูณสามก็เป็นสี่สิบสองติดลบนะ ลบสี่สิบสองก็จะเหลือ t กำลังสองตัวนี้ t กำลังเจ็ดก็เอาดึงเจ็ดลงมาก็จะเป็นลบเจ็ดสิบแล้วก็เหลือลบไปหนึ่งก็เหลือ t กำลังหกพวกนี้ต้อง basic การ diff คล่องๆนะครับ นี่คือส่วนของเวกเตอร์ i แล้วก็ diff ตัวนี้นะครับ diff ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เอาเครื่องหมายบวกใส่ไว้ก่อน ตัวนี้ สี่ ก็เอาลงมาข้างล่าง ก็จะเป็น หก สี่ ยี่สิบสี่ มีเครื่องหมายลบ แล้ว t กำลังสี่ก็ลบไปหนึ่งก็เหลือ t กำลังสามก็จะเป็นลบ ยี่สิบสี่ t กำลังสามตัวนี้ diff แปด t กำลังสองก็เอาสองลงมา แปด สอง สิบหก ติดลบอยู่นะ แล้ว t กำลังสองก็เหลือ t กำลังหนึ่งก็เป็น สิบหก t กำลังหนึ่งนี่คือส่วนของเวกเตอร์ j ส่วนของเวกเตอร์ k ก็คือ diff ตัวนี้นะครับ diff t กำลังสี่เอาสี่ลงมาสี่คูณยี่สิบก็แปดสิบ t กำลังสี่ก็เหลือ t กำลังสามนะครับ ตัวนี้ diff ตัวนี้นะครับ t กำลังสองก็สองลงมา ยี่สิบเอ็ดคูณสองก็เป็น สี่สิบสองนะครับ ติดลบอยู่นะครับ แล้ว t กำลังสองก็เหลือ t กำลังหนึ่ง ตัวนี้คือส่วนของเวกเตอร์ k ครับ ทีนี้เวลาเราเขียนเนี่ยก็อาจจะต้องทำการเขียนให้มันกระชับสักนิดนึงเวลาจะเขียนตอบเพื่อที่จะลดการใช้เครื่องหมายที่เขาเรียกอะไรยุ่มย่ามเกินไป อย่างกรณีเนี้ยเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายลบ ผมก็ดึงเครื่องหมายลบออกมาข้างหน้านะ ก็จะกลายเป็นข้างในก็จะเป็นค่าบวกแบบนี้ เราก็นิยมเขียนแบบนี้นะครับ เพราะว่าลบๆอย่างนี้มันดูลำบาก ก็เขียนแบบนี้ทำนองเดียวกันนี่ลบนี่ลบ ผมก็ดึงเครื่องหมายลบมาไว้ข้างหน้านะครับ ข้างในนี้ก็จะกลายเป็นตัวเครื่องหมายบวกแทนนะครับ เดี๋ยว เป็นเครื่องหมายบวกแทนแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็สวยอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมเช็คคำตอบนิดนึงว่า เอ่อไม่ผิดพลาดอะไรนะอ๋อตัวนี้อาจจะเขียนสลับกันนะครับ ส่วนใหญ่เรานิยมเอาตัวที่เป็นกำลังเยอะไว้ข้างหน้านะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบ t กำลังหกอยู่ตรงนี้ แล้ว สี่สิบสอง t กำลังสองมาเขียนตรงนี้นะครับ เพลินผมเขียนไม่ได้มองนะ ส่วนตัวนี้ก็โอเค ตัวนี้ก็โอเคอยู่แล้ว สรุปก็คือตามนี้ได้คำตอบเรียบร้อยนะ ก็ตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่าคณิตศาสตร์เพียวๆเลย ผมแค่ทำให้คุณดูว่าทำยังไง ก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ โจทย์คงไม่มาออกอะไรตรงๆแบบนี้หรอก แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับว่าเราเรียนฟิสิกส์ตรงนี้แค่เป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นอาจารย์ผมไม่มาออกข้อสอบตรงนี้ให้คุณหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแคลคูลัสเรื่องของคณิตศาสตร์ คนที่จะทดสอบความสามารถคุณก็น่าจะเป็นแคลคูลัสหรือก็คือคณิตศาสตร์นะ แต่ว่าเวลาเราเรียนเข้าไปในฟิสิกส์เนี่ย ถ้าตรงไหนมีขั้นตอนการคำนวณคุณคำคุณคำนวณออกมาถูกก็ใช้ได้แล้วนะครับ แค่นี้โอเคครับ เราก็จะไปที่หัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของการหาปริพันธ์แต่เป็นปริมาณเวกเตอร์ ก็คือมา integrate ปริมาณเวกเตอร์ว่าเป็นยังไงนะครับ